ฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าย่าสะใภ้นอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็วันเสาร์อีกแล้ว ถ้ามาแบบนี้ก็วันเสาร์เลยนะคะ เนี่ยวันก่อนทำข้าวผัดพระอาทิตย์เนาะ ติดใจค่ะ วันนี้ทำอีก มีข้าวเหลือก็มาทำอีก แต่เพิ่มเติมเลยคือป้าย่าใส่ซาลามี่นะคะ แล้วก็ชีสด้วย อ่ะมาดูมาดู นี่ค่ะ ป้าย่าก็จะใส่ซาลามี่นะ แล้วก็ใส่กระหล่ำปีหวานนะคะ กระหล่ำปีซัมเมอร์นะ แล้วก็ชีสนะคะ ไอ้จุดดำๆน่ะคือเมล็ดงาขี้ม่อนนะคะ งาขี้ม่อนนะ นั่นแหละ มาดูว่าผลมันจะเป็นยังไง รออีกแป๊บหนึ่งจ้า เสร็จแล้วจ้า อร่อย <laughs> อร่อยแต่ไม่กรอบเพราะคงใส่ชีสนะเนาะ ลุงแกทำงานนั่งฝั่งโน้นจ้ะ เดี๋ยววันนี้จะไปในเมืองนะคะ กับ <coughs> ลูกชายเนาะ เขาจะไปตัดผม ป้าย่าก็จะไปด้วยไปซื้ออุปกรณ์มาทำปอเปี๊ยะหน่อยค่ะ ให้แต่ลุงซื้อให้ เกรงใจ <laughs> เวลาอยากได้อะไรให้ลุงซื้อให้อย่างเงี้ย ฝากเขาซื้อแหละ แต่เขาไม่เอาเงินเนาะ อร่อย แดดดีนะจ๊ะแต่หนาว อืม เมื่อวันศุกร์ มีคนมาบุกรุกที่บ้าน มีเพื่อน YouTube มาบุกรุกที่บ้าน คนนี้ตามป้าย่ามานานแล้วนะคะ แล้วมีบุกรุกที่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวต้องแจ้งตำรวจนะคะ <laughs> เขียนจดหมายน้อยไว้ให้ด้วย บังเอิญเขาลืมมือถือ ป้าย่าก็ว่าเอาทำไมไม่โทรมาเนาะ ป้าย่าไม่ได้อยู่บ้าน แล้วไม่มีคนอยู่บ้านนะ <laughs> มีผู้บุกรุก เขากลับไปถึงบ้านเขาอ่ะ เขาถึงได้โทรมาหาป้าย่านะ เพราะเขาลืมมือถือ เสียดายนะคะ ไม่ได้เจอกันเนาะ
อร่อยค่ะ กินก่อนนะ
อ่ะสองพ่อลูก ไปตัดผมกันจ้ะ โอ้ ก็เลยจะมาให้เพื่อนๆดูค่ะว่าทายซิว่าทั้งหมดเนี่ยป้าย่า หายไปกี่โครนเนี่ยเดี๋ยวมาดูค่ะมาดูว่ามีอะไรบ้าง มันเลยมันเลยนี่ ป้าย่าซื้ออันนี้เนาะ โดนัท ก็เลยเอามาฝากน้องเนาะ ทุกวันศุกร์ก็จะมาบ้านน้องนะคะเป็นประจำของทุกปีนะ
Og da både fra flyga og jeg aldri fått tatt taco i hølet på seg sjøl. Nam, nam, nam. Mm.
En gang til. Ikke ta av deg da. Ta av bare is, eller ta av deg.
Mm. Kan ta meg òg, samme det.
โอเค เอา
Mm. Godt.
Ja. มาบ้านน้อง ก็ มาดู The Voice ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ อะไรจ๊ะ
Ja, det.
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen ขอทิ้งท้ายคลิปน่ารักน่ารักของครอบครัวนี้ค่ะ